โอ้พี่น้อง <laughs> โอ้ย ห้างอย่านั่งข่อยมุนเบิด พี่น้องเบิ้ง โอ้ยโพดโพดดิพี่น้องโอ้ยจะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาวันเครือกล้วยนี่ไปขาย กันยังว่ากันยังว่ากับหนูหนุ่มหน้าโนนคือเก่าเนาะมื้อนี้สิออกไปเก็บผักอยู่หน้าไปขายพี่น้องลูกค้าสั่งมาหลายก็เลยสิออกไปเก็บผัก เขามาขายอยู่หน้าเนาะ สิได้เท่าใดก็ไปเบิ่งกันพี่น้องปะ พี่น้องหนูหนุ่มหน้าโนนสิไปเก็บผักไปขายก่อนอยู่หน้าพี่น้อง มา
พี่น้องเอ๋ยขึ้นมาเด้อขึ้นมาบ้านเฮ็ดเกษตรผสมผสานคือในหลวงเพิ่นว่าให้น้อมนำศาสตร์พระราชามาแปลงดินเปลี่ยนน้ำจนเฮานั้นมีอยู่กินปูปลาหอยสวนหมากไม้ปลูกหลากหลายผักท้องถิ่นสะสมทรัพย์ในดินเพิ่มแนวกินในน้ำสุขใจเบิดเท่านั้นพี่น้องเอ๋ย
ฮอดหน้าละพี่น้องมาหาเก็บผักขาก่อน เมื่อกี้เก็บผักขี้เหล็กเมื่อยเมื่อยมาเก็บผักขาก่อนหาได้ขายสักกัน ไม่ต้องเข้ามาด้วยด้วยเต้นะ
ครับผมสีที่สวย
เอาถือตะกร้าอันนี้รอมาถือตะกร้าอันนี้อยู่ข้างนอกรอเดี๋ยวไปใส่
เอามานี่ ลงหลุมเลย
อยู่กรุงเทพบ่ได้มีอยู่มีกินแบบนี้เด้พี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีเงินซื้อนั่น แต่ว่าคันมีเงินซื้อก็บ่ปลอดภัยทั้งสารเคมี อยู่บ้านเฮาปลอดภัย อยากกินหยังก็ได้กินมีเบิดสุอันสุแนว เก็บผักขาก่อนยอดงามงามเบิ่งในบรรจุผล หาได้จักกำ หาได้จัก10จัก20พี่น้องเอ้ย บรรยากาศหลังฝนตกนะพี่น้อง อากาศสดชื่นอากาศดีคักไปอยู่ข้างนอก โอ้ย ยอดของกระมัดตัดไปกินกับตำบักหุ่ง จะได้พอ10 บาทบ่เนาะ แต่ว่าก็หลายอยู่พี่น้องหลายต้นอยู่ก็ได้10 บาท โอ้ยป่ากระบอนดีว่าซั่น พี่น้องเอ้ย มาเด้อ ขึ้นมาอยู่บ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ มีความสุขหลาย ที่มันบ่อึดขัด ดอกกระเจียวก็มีได้นี่สิได้เก็บอยู่ด้วยนี่คุณอะไรแท้ โอ้ยฝากกระห้องเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกระห้องเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยยอดนี่ให้งามครับพี่น้อง ยอดนี่ให้งามครับ โอ้เดี๋ยวมาตัดแล้วเนาะคือยังเนาะ เดี๋ยวเก็บผักขาแล้วก็จะเก็บดอกกระเจียวได้พี่น้อง เอานะ หมากับพ่อหมาได้พี่น้องเอ้ย ขาหมาถิ่มอยู่ ก็วุ่นวายแท้ ง่วง จะตายซะบ่ คือบ่อยู่ซื่อๆ
อยากตายดิ อยากโดนแทง
ฝนตกอากาศเย็นเย็นพี่น้องบ้านเฮานั่น อากาศสดชื่นครับ อากาศดีดี สูดออกซิเจนเต็มปอด น้ำปักพี่น้อง น้ำไหลคักได้พักขานี่ก็ได้ จะว่าเป็นตะแกรงใส่หน่อไม้บ่พี่น้องยอดงามงาม เป็นตะแกรงใส่หน่อไม้แซ่บคัก ว่าเราก็อยากแกงหน่อไม้เด้
เตะฟุตบอลนะก็เลยเตะมาบ้าง
ไปกินแกงหน่อไม้ใส่ผักขาแซ่บๆเนาะ
มา
เราบ่มีหมูกินก็จะสิหาหมูกินอยู่ที่พี่น้องอุ้ยเบิ่งยอดหลายเอเต้เอามาใส่อย่าไปทำมัน
กลัวมันทำมา
ไป
บอกแล้วมันทำ
วางอันนี้ไว้แล้วก็ถือไม้ นี่
เดี๋ยวไปเสีย
โอ้ย
นี่แน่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 
พี่น้องเก็บไปเลยอย่าไป
เจอแล้วเจอไม้กูนี่แน่
สต็อปไปก่อนเพื่อน นี่พี่น้อง ได้พอ10 บาทไปจะว่าก็จะได้พอ10 บาทแล้วยอดงามงาม เดี๋ยวเก็บต่อก่อนเดี๋ยวก็สิจังเก็บผักขาแล้วก็สิไปเก็บดอกกระเจียวพี่น้อง
แน่ นี่แน่
พี่น้องเก็บดอกกระเจียวบาทนี่พี่น้อง หลายคักผัก มีสวนสุแนวกันยังวะที่สวนข่อยนะพี่น้อง นี่ละ เพิ่นก็แล้วเลยอยากให้เฮ็ดเกษตรผสมผสานมันจังบ่อึดอยู่อึดกินอยากกินหยังก็มาเก็บเหลือกินกะขายกะแจกกะท่านไปน้ำพี่น้องเอ้ย จะตอบไปก่อน นี่พี่น้อง ก็จะได้พอ10 บาทแล้ว โอ้ยหมดกะกัดพี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ มันใกล้สิเข้าอันหน้าหนาวแล้วพี่น้อง แต่แสบบ่ลวกกินแสบแสบเด้ เดี๋ยวไปเก็บหมักทั่วก่อน หาเก็บหมักทั่วก่อนพี่น้อง
เจ๊มาเนี่ย
อาเตี้ย น้องมาหาเก็บหมักถั่วก่อน ถ้าได้จัก10จัก20โอ้ยฝนก็เลยจะมันฝนดีครับกันยังวะ โอ้ยหมักถั่วก็เป็น หมักถั่วก็บ่ได้ใส่สารเคมี เก็บหมักถั่วก่อนพี่น้องหาได้จัก10จัก20พอได้เติมกันเนาะ ก็ผักอย่างอื่นพี่น้อง หมักถั่วก็บ่ได้มีสารพิษอหย่างเด้อนี่ปลูกธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยตำแซ่บคักเนาะเป็นตะหวานคัก โอ้ยเบิ่งพุ่น พี่น้อง ซ้ำนี่ก็พอต่ำแล้วเด้นี่ ซ้ำนี่ก็พอต่ำแล้วเด้พี่น้องนี่หวานหวานทั้งหวานทั้งกรอบเนี่ยคอยมักตามกินซุมือ มักถั่วฝักยาว โอ้ยหมดกะกัดพี่น้องเอ้ย หมดคือหลายใช่ละพี่น้อง โอ้ยหมดกัดพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ เห็นคนบ่ อ่อนซ้อนครับอ่อนซ้อนหมักถั่วครับพี่น้อง โอ้ยหมดกับพ่อหมดพี่น้องมันไม่เห็นหั่งหยังใส่นี่ ออกหลายคัก มาเก็บซอยข่อยแน่ พี่น้องเอ้ยหมักถั่วแหม งามคักงามแน่แท้หมักถั่วนี่อ่อนซ้อน โอ้ยบ้านเฮาเนาะ เฮ็ดงานกรุงเทพก็ได้อยู่ดีกินดีแบบนี้เด้พี่น้องเบิ่งหมักฟักพี่น้อง เบิ่งหมักฟักพูนะ พวกหมักฟักนี่แก่แล้วบ่พ่อ หมักถั่วนี่ มาโพดแท้หมักถั่วนี่พี่น้อง พี่น้องฝนตกกับ มาหาเก็บผักขี้เหล็กไปขายได้อพี่น้องเด้อเพิ่นสั่งผักขี้เหล็กมาก็เลยมาหาเก็บผักขี้เหล็กไปขายขายเป็นเก็บ มาเก็บซอยแน่ ยอดงามงามเบิ่งในพี่น้องบ่ได้อึดอยู่อึดกินได้บ้านเฮานั่น หลายคักยอดผักขี้เหล็ก ยอดงามงามเบิ่งแน่หมองนี่ทั้งหลายพี่น้องยอดงามคัก ผักขี้เหล็กเอ้ย เอาไปต้มใส่น้ำคักๆแกงแซ่บๆ หลายคักพี่น้องบ่ได้อึดคักบ่ได้อึดอยู่อึดกินเด้ออีสานบ้านเฮานะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เด้ออยู่บ้านหนูหนุ่มหน้าโน่นเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อมาได้เดี๋ยวสิพามาเที่ยว น้องมาเก็บผักซอยข่อยแน่บ่แล้วจักเทือ มันหลายอย่างพี่น้อง นี่ละ เขาสั่งมาซุมื้อซุมื้อบ่ได้ไปเลาะขายเด้ มีรายได้ทุกวันมือละเล็กละหน่อยพี่น้อยเอ้ย ทั้งมีอยู่มีกินแล้วก็มีรายได้ซุมื้อ บ่ได้ไปหาเลาะขายเด้พี่น้อง ถ้าเขาโทรสั่งมาเนี่ยก็บ่พอขายเก็บไปให้ขายให้เขานะ พี่น้องเอ้ย โอ้ยเอาซ่อนดอกกระเจียว ลวกกินกับป่นคือสิแซ่บ โอ้ย เบิ่งดอกกระเจียวข่อยงามงามด้วยพี่น้องพุ่นน่ะเขียว เป็นพุ่มเป็น เขียวอื้อคือพี่น้อง เพิ่นถือขนติล่ะ เพิ่นถือขนเพิ่นก็เลยเบิ่งบักฮุงพุ่นน่ะบักฮุงกระดกดก บักฮุงกระดกดกเด้อพี่น้อง ตอบไปเลย เบิ่งแหน่พี่น้อง บักฮุง ดกคักตำแซ่บแซ่บเด้อนี่เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเสียมาตำกินแรง แซ่บแซ่บ พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งบักฮุงพุ่นเดี๋ยวสิไปตัดกล้วยก่อนพี่น้องกล้วยมันแก่ล่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนพี่น้อง หาทางเข้าก่อน เห็นบ่ไม่เห็นบ่ โอ้ยใช่กันไปพูดพี่น้อง กล้วยอ่องหรือว่ากล้วยน้ำว้าบ้านเฮาจะเบิ่งเกแล้ววีเครือบักใหญ่พี่น้องเดี๋ยวเขาสิตัดก่อนเขาสิเอาลงจังไดเนาะบาทนี่ เขาสิเอาลงจังไดเนาะพี่น้องบาทนี่ฮะ สิเอาลงได้บ่เนาะ อ่อนซ่อนค่ะเก็บผักแล้วก็สิมาเอากล้วยแล้วพี่น้องไปขาย เฮ็ดจังไดฮะ พี่น้อง เอากล้วยก่อน นี่นุ่มเอากล้วยก่อนพี่น้อง ก็เฮ็ดบ่เป็นดอก ฟังร้องเบิ่งซื่อ โอ้พี่น้อง <laughs> โอ้ย ห้างอย่านั่งข่อยมุนเบิด พี่น้องเอ้ย มาเบิง โอ้ตายตายตาย ตายตายพี่น้อง แต่ละต้นไม้ข่อย โอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะเครือกล้วยพี่น้อง ใส่ละต้นยานางข่อยโอ้ยตายตาย เอาออกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเขาย่านยานางข่อยตายโอ้ยใส่ละ ใส่ละเครือมัน โอ้ย พี่น้องเบิ่ง โอ้ยโพดโพดดิพี่น้องโอ้ยจะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาวันเครือกล้วยนี่ไปขาย กันยังว่ากันยังว่าถ่ายรูปให้นะเฟิร์นเร็วๆ พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่สะก่อนเนาะเพราะซ้ำนี่สะก่อนเนาะหนูหนุ่มหน้าโน่นเสียวัน ผักกับกล้วยไปส่งเขาก่อน จังไดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เด้อกดแชร์ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมช่องหนูหนุ่มนาโนน Channel